สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มบันทึกใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม ขีด เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มบันทึกนะคะ เป็นบริการนี้นะคะ บริการนะคะ ตัวบริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ โทษนะคะ ต้องกดไปที่บริการก่อนนะคะ เป็นบริการนี้แล้วกันนะคะ ยอดบันทึกอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าเลยนะคะ ค่ะ คัดลอกกันไปได้เลยค่ะ นำไปวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปสัก หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลย กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลีดนะคะ อังเปาวอลเล็ตคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์ไปวางกับตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ ไปดูตัวดาวน์โหลดนะคะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ดาวน์โหลดได้ของ พี ซี และมือถือ Android iOS เลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วย โทษนะคะ โทษนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ ตรงรูปดวงตาได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลยค่ะ ค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดอะไรไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะ ตอนนี้ยอดยอดบันทึกก็ค่อยๆขึ้นกลับมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ